ยิ่งคิดยิ่งตลก ตลก หมายถึงตลกคลิปนี้นะทุกคน บอกไว้ก่อนเลยว่าตลกสุดๆ อันที่มันมีคนดูหนึ่งร้อยหนึ่งคนอะเห็นยัง เจอยังเจอยัง โอเค ถ้ายังไม่เจอก็แสดงเนี่ย ให้ดูนะ ตัวแรกมันบอกว่า สวัสดีครับ ผมเกย์ตัวที่สองบอกว่า ผมเป็นบ้า ตัวที่สามบอกว่า <laughs> ยิ่งคิดยิ่งตลก แม่งคนผู้ชม มึงดู แม่งโคตรตลก อันที่หนึ่งบอกว่า สวัสดีครับผมเกย์ตัวที่สองบอกว่า สวัสดีครับผมบ้า อะไรอย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ ตัวที่สามบอกว่า ก็ตลกว่ะ แม่ง กูไม่อยู่แล้วไอสัตว์ ไปละ